สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูกรรณิกาคำมี ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการจัดการไฟล์นั่นเอง ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าการจัดการไฟล์มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เด็กๆ เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ หน่วยที่ 1 ที่เราจะเรียนกันก็คือการใช้งานซอฟต์แวร์นั่นเอง ให้นักเรียนอธิบายการจัดหมวดหมู่ไฟล์ได้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของเรา เรามาดูตัวอย่างไฟล์ประเภทต่างๆกันนะคะ ว่ามันมีไฟล์อะไรกันบ้างนะคะ ดูรูปที่ 1 นะคะ รูปที่ 1 เป็นรูปเกี่ยวกับคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ รูปนี้มีสัญลักษณ์เป็นตัว W ใช่ไหมคะเด็กๆ รูปนี้เขาเรียกว่าไฟล์เอกสารนะคะ ส่วนตัวนี้รูปที่ 2 เป็นรูปเพลงนะคะ เป็นไฟล์เพลงสดุดีจอมราชา เป็นไฟล์ MP3 แบบนี้เขาเรียกว่าไฟล์เสียงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สื่อใบหม่อนไปงานเลี้ยง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นรูปแบบนี้ นักเรียนจำไว้เลยว่าเป็นไฟล์วิดีโอนะคะเด็กๆ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นรูปหนังสือเรียนของนักเรียนเองนะคะ หนังสือเรียนวิทยาการคำนวณ รูปนี้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันตอบกันว่า รูปที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้เป็นรูปไฟล์อะไร ระหว่างไฟล์เอกสาร กับไฟล์รูปภาพนะคะ ให้นักเรียนคิดไว้ในใจเลย ช่วยกันตอบนะคะ ว่ามันเป็นไฟล์เอกสารหรือไฟล์รูปภาพ พร้อมเฉลยนะคะ รูปนี้เป็นไฟล์เอกสารนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปนี้ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกัน เป็นรูปไฟล์อะไรนะคะ ระหว่างไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียง นักเรียนตอบไฟล์วิดีโอหรือไฟล์เสียงคะ สิ่งที่ถูกที่สุดก็คือไฟล์เสียงนั่นเอง ต่อไปนะคะที่คุณครูนำรูปมาให้เด็กๆได้ดูรูปนี้นะคะ เป็นสื่อใบหม่อนไปงานเลี้ยงเด็กๆจำได้ไหมคะ ลักษณะรูปแบบนี้จะเป็นรูปไฟล์อะไรระหว่าง ไฟล์วิดีโอ หรือไฟล์รูปภาพ ให้เด็กๆตอบพร้อมๆกันนะคะ ไฟล์วิดีโอหรือไฟล์รูปภาพนะ เฉลยแล้วนะคะ เป็นไฟล์วิดีโอนั่นเอง เด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆสังเกตตรงข้าง รูปภาพเขานะคะ จะเป็นรูปสีดำๆเหมือนไฟล์วิดีโอค่ะ เป็นเหมือนแผ่นหนังนะคะเด็กๆ ต่อไปที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ รูปนี้นะคะ หนังสือวิทยาการคำนวณ นักเรียนคิดว่าเป็นไฟล์เอกสารหรือ เป็นไฟล์รูปภาพคะเด็กๆ ช่วยกันตอบพร้อมๆกันนะคะ เป็นไฟล์ รูปภาพนั่นเองค่ะเด็กๆ นักเรียนมาดูรูปภาพรูปนี้นะคะ คุณครูนำมาจาก ในคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะมีไฟล์ทั้งหมด 4 ไฟล์นักเรียนเห็นไหมคะ ไฟล์ตรงนี้มีทั้งหมด 4 ไฟล์นะคะ มีไฟล์คุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ ไฟล์นี้นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามันคือไฟล์ เอกสารนะคะ ไฟล์ที่ 2 คือไฟล์ เห็นไหมคะว่ามีตัวโน้ตดนตรีอยู่ คือไฟล์ เพลงนะคะ หรือว่าไฟล์เสียงนั่นเอง ต่อไปไฟล์แบบนี้ เขาเรียกว่า ไฟล์วิดีโอนะคะ ต่อไปไฟล์สุดท้ายที่เป็นรูปแบบนี้ เรียกว่าไฟล์รูปภาพนะคะ นักเรียนสังเกตดูข้างหลังตรงช่องสี่เหลี่ยมสีแดงนี้นะคะ เขาจะมีบอกเลยว่าไฟล์แรกเห็นไหมคะว่า จะเป็นไฟล์เอกสารนะคะ ไฟล์เอกสารที่ทำมาจาก Microsoft Word นั่นเองนะคะ ตัวที่2นะคะ MP3 เห็นไหมคะ MP3 เป็นไฟล์เสียงนั่นเอง ต่อไป MP4 วิดีโอ เป็นไฟล์วิดีโอ ตัวสุดท้าย JPEG Image ก็คือไฟล์รูปภาพนั่นเอง อันนี้คือนามสกุลไฟล์ของเขานะคะ เราจะสังเกตได้จากการแสดงผลแบบ Detail นั่นเอง Detail ก็แปลว่ารายละเอียดนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าไฟล์ชนิดต่างๆเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกและนามสกุลใช่ไหมคะ เหมือนที่นักเรียนก็มีชื่อและมีนามสกุล ซึ่งนามสกุลของไฟล์ก็มีแตกต่างกันมากมาย ตามชนิดและการทำงานของแต่ละไฟล์นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะ ใบงานนี้เป็นใบงานที่ 3 แล้ว เรื่องเกมจัดกลุ่ม ใบงานนี้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ คำชี้แจงของใบงานก็คือว่าให้นักเรียนจัดกลุ่มรูปต่อไปนี้ให้เป็นหมวดหมู่นั่นเอง นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า รูปแต่ละรูปที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้มีรูปอะไรบ้าง รูปที่ 1 คือรูปสิงโต คือลักษณะมันก็คือแทนสัญลักษณ์ก็คือรูป A นะคะ รูปที่ 2 B เป็นมะเขือเทศ C เป็นดินสอ D บรอกโคลี E ช้าง F ข้าวโพด G หนังสือ H ยีราฟ และอันสุดท้าย I คือไม้บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนจัดกลุ่มรูปภาพได้เป็นกี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มประกอบด้วยภาพใดบ้าง โดยนำตัวอักษรใต้ภาพมาใส่นะคะ กลุ่มที่ 1 ประกอบด้วยภาพอะไรบ้าง เด็กๆลองคิดช่วยกันคิดสิคะ ว่าเราจะจัดกลุ่มรูปภาพได้ยังไง คุณครูจัดออกมาแล้วนะคะ กลุ่มที่ 1 คุณครูจัดได้ว่า A H A แล้วก็ E แล้วก็ H นะคะ กลุ่มที่ 2 B D F กลุ่มที่ 3 C G I คุณครูแบ่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ ว่าคุณครูแบ่งได้ยังไงนะคะ อ้าว การแบ่งของคุณครูแบ่งได้อย่างนี้นะคะ กลุ่มสัตว์ คุณครูแบ่งได้ก็คือ มีสิงโต เพราะว่าสิงโตอยู่ A นั่นเอง ยีราฟ แล้วก็ช้างนั่นเองค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คุณครูแบ่งได้เป็นกลุ่มสัตว์นั่นเอง กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มผักและผลไม้ มีอะไรบ้าง บรอกโคลี มะเขือเทศ และข้าวโพด ทั้ง 3 ชนิดนี้เป็นผักและผลไม้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายกลุ่มเครื่องเขียนก็จะมีหนังสือ ดินสอ และสุดท้ายก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาสรุปบทเรียนที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นะคะ ว่าเราได้อะไรบ้าง สรุปบทเรียนนี้ การที่เราได้รู้จักประเภทของไฟล์ชนิดต่างๆเนี่ย จะทำให้เราสามารถแยกหมวดหมู่ของไฟล์ได้เพื่อการค้นหาได้ยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ จบแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย